Good morning. Have a fantastic weekend. สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขสดชื่น ปลอดภัยในวันหยุดค่ะ นี่ค่ะ การใช้ชีวิตหลังเกษียณค่ะ
Good morning.
สวัสดีค่ะ Good morning.
Lifestyle of a retired life. John bought a present for Mark. ลุงจอห์นซื้อหูฟังเป็นของขวัญให้คุณมาร์คค่ะ
นี่ค่ะ สุภลักษณ์มายืม trailer เพื่อที่จะบรรทุกรถตัดหญ้าไปส่งให้คุณแดนค่ะ ที่สบายสบายรีทรีตแม่ออนค่ะ ได้รับความกรุณาจากคุณจรค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คุณจรค่ะ อยู่ที่นี่ค่ะ อยู่ที่บ้านโป่งนี่ค่ะ
นี่ค่ะ รถตัดหญ้า Snapper ของคุณดานิเอลค่ะ Thank you for your time and generosity คุณจอห์นขอบคุณสำหรับเวลาและความเอื้อเฟื้อของคุณค่ะคุณจอห์นนี่ค่ะ คุณจอห์นเข้ามาอยู่ที่เมืองไทยได้เกือบจะ 20 ปีแล้วค่ะ อยู่ที่ออนใต้นี่แหละค่ะ นะคะลุงจอนเขาเตรียมพร้อมไว้ก่อนค่ะ นี่คือเหตุการณ์ของเมื่อวานนี้ค่ะ ตอนบ่ายโมงค่ะ แกไปขอยืมที่คุณจรแล้วก็มาเตรียมพร้อมเพื่อที่จะนัดหมายให้กับคนงานมาช่วยรถตัดหญ้าขึ้นบนรถ trailer แล้วก็เราก็จะลากจูงไปส่งให้กับคุณดาเนียลที่สบายสบายรีทรีตแม่ออนในวันพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์ค่ะนะคะลุงจอนเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าค่ะทุกท่าน สุภลักษณ์อยู่กับลุงจรมา 22 ปีค่ะ แกจะวางแผนทุกอย่างค่ะ เป็น step step ค่ะ เป็นขั้นๆไปค่ะว่าจะต้องทำอะไรก่อนหลัง นี่ค่ะ สุภลักษณ์ก็ได้ประสบการณ์ค่ะ
อ่ะ thank you กะ อ่ะรู้หรือไม่ thank you.
นี่ก็เมื่อวานนี้ค่ะลุงเหลิมเข้ามาตัดหญ้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะลุงเหลิม สุภาลักษณ์ขอฝากคลิปวิดีโอมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ นี่คือเหตุการณ์ของวันศุกร์ที่ 12 กันยา 68 ค่ะ ก็ส่งคลิปมาให้ทราบว่านี่คือวิถีชีวิตการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุหลังเกษียณค่ะนะคะพร้อมแล้วค่ะ รอคนงานค่ะ ฝากคลิปวิดีโอไว้นะคะ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you for watching. If you like our video, make you enjoy, please subscribe. Really appreciate. Have a wonderful weekend. Bye bye.